ไหลมาสองปีสามปีแล้วเนาะ
อืม
อันนี้พ่นได้สิบวันครับเนาะไหลแล้วครับ
เอาลิ้นมาจดนี่
เออไหลแล้วนั่น <laughs> ดีแต่ นี่ครับ อันนี้พ่นแค่สิบวัน น้ำยางไหลละ เดี๋ยวสัก ลูกกรุงเทพมาเนาะเดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่
อืม
นี่ให้ตังค์นั่นเออไหลแค่คือ
อืม
ฝากโฆษณาตัวเดิมไหมเนอะ <laughs>
อืม
เออเข้าท่านะเฮ้ย
อืมไหลแล้วเนาะ
ครับไหลละ อันนี้นะครับตายนึ่งมาได้สามปีน้ำยางบะไหลนะครับ
อืม
วันนี้ไหลละ นี่เจ้าของสวนครับ
อันนี้ ผมก็จะมาถ่าย รายการเกษตรอินทรีย์ สี่จุดศูนย์ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้คือต้นยางพาราที่ สมาชิก ท่านหนึ่งนะครับ ได้เอามา ทดลองฉีดนะฮะ หน้ายาง นะครับ มาฉีดต้นยางแล้วก็ หน้ายางที่มีปัญหาเรื่องหน้ายางตายนะครับ มันมันมันน้ำยางไม่ค่อยไหล แต่ทุกท่านครับ อันนี้คือ ผมจะพูดไว้ว่าเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ฉีดไปได้ ระยะหนึ่งนะครับ เพียงไม่กี่วันน้ำยางเนี่ยไหลเนี่ย เต็มเต็มเขาเรียกว่ากระป๋องนี่เนาะนะครับ เต็มตรงเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายต้นที่ ไม่ได้ฉีด โฟร์ ที นะฮะ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับว่าต้นที่ไม่ฉีด โฟร์ ที แล้วกรีดน้ำยางออกมายังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปสองนะฮะ คลิปสอง